สิบวิธีง่ายๆสังเกตคนที่มีความสุข วันนี้ถ้าเราอยากจะมีความสุขเราไม่ต้องสังเกตคนอื่นให้เราสังเกตที่ตัวเราข้อที่หนึ่งเขาจะไม่พยายามยุ่งหรืออยากรู้เรื่องของคนอื่นข้อที่สองเขาจะไม่พูดทำร้ายคนอื่นให้เดือดร้อนข้อที่สามเขาจะดูจิตตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันข้อที่สี่เขาจะไม่ตัดสินคนอื่นข้อที่ห้าเขาจะยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นเสมอข้อที่หกคนที่เขามีความสุขเขาจะมักให้กำลังใจมากกว่าการซ้ำเติมข้อที่เจ็ดเขาจะเห็นโลกตามความเป็นจริงของธรรมะเพราะธรรมะมันคือธรรมชาติข้อที่แปดเขาจะไม่ยึดติดกับอดีตและที่สำคัญเขาจะไม่หวั่นไหวไปกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงข้อที่เก้าคนที่เขามีความสุขเขาจะไม่คิดเล็กคิดน้อยในกับทุกๆเรื่องข้อที่สิบเขาจะปล่อยวางทุกๆเรื่องได้ไวโดยเฉพาะเรื่องไหนที่ทำให้เขาเป็นทุกข์ลองนำไปปรับใช้และพิจารณาตนเองดูนะคะว่าเราเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุดหรือยัง